สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านครับ เพื่อนๆยูทูบเบอร์ครับ วันนี้พาทุกท่านมายกตุ้มปลาไหลวันที่2ครับ เหยื่อวันที่2ครับ มาดูกันว่า เหยื่อผสมไส้เดือนไปวันที่2นี่มันจะเข้าไหมครับ เพราะว่า มันจะเน่าไวครับ บรรยากาศครับ 7 โมงเช้าครับ ข้างล่างนั้นเป็นน้ำนะครับ ที่มีหญ้าเยอะนะน้ำหมดเลยนะ หญ้ามันเกิดบนน้ำครับ ไปครับไปติดตามกันดูครับ มีแต้มมีตัวไหมวันนี้ มาดูกันครับ ใส่2 วันหญ้าแห้งเลยครับหญ้าที่คุมแห้งเลย ร้อนมากครับ ฝนไม่ตกครับ ตัวเล็ก3 ตัวครับ โอ้ มีแต่ลูกปลาไหลครับ3 ตัวเลยครับ ไปกันต่อครับ เมื่อวานหลังนี้วัวย่ำล้ม แต่เข้านะครับเมื่อวานนี้ ดูวันนี้มีไหม วันนี้ก็มีครับ ตัวไม่ค่อยโตครับ2 ตัว 2 หรือ 3นี่2 ตัวครับเท่ามาคูณนี่ครับ นะครับ2 ตัวเท่ามาคูณทั้งสองเลย ครับ เข้า2 ตัวครับเท่ามาคูณทั้งสองเลย ไปต่อครับ ตัวโตเข้าไปหมดแล้วครับเมื่อวานนี้ครับ ไส้เดือนมันเน่าแล้วครับ โอ้ มีครับ ตัวงามตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่งครับ เปิดให้ดูนะครับเดี๋ยว โอ้นี่ครับตัวงามเลย ตัวงามตัวหนึ่งครับ กล้องก็ออกมัวๆครับเป็นไรไม่รู้นี่ งามๆเลยครับตัวหนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันพุ่งออก ตัวงามเลยครับตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่งครับ ไปต่อเลยครับ ตัวเล็กตัวหนึ่งครับ เล็กๆครับ เอาไม่เทครับ ไปต่อครับ มาดูในบ่อนี่ครับ ข้างในนี้เป็นบ่อที่ผมเคยบอกเมื่อวานนี้ น้ำลึกครับ เราใส่ริมๆมันครับ เข้าครับแต่ตัวเล็กลงครับเมื่อวานนี้เข้าตัวงามเลย วันนี้ตัวเล็กตัวหนึ่งครับ หมดตัวครับ ตัวหนอนมาเกาะครับ หนอนกระโดดหรือเปล่า นี่ครับ โอ้โหเกาะนิ่งเลย เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ เกาะนิ่งเลยครับ โอ้โหตัวใหญ่มาก ตัวบุ้งครับบุ้งครับเนี่ย ดูต่อเลยครับ ในปลาไหลหมดตัวแล้วครับต้องรอ ย้ายที่ครับ หลังนี้ไม่เคยเข้าเลยครับ แสดงว่ามัน ปลาไหลมันไม่อยู่อย่างนี้ครับมันไปอยู่นู้น อยู่ในหญ้าอย่างนั้นครับนี่ครับ หญ้าแบบนี้ ต่อครับ ดูหลังนี้เมื่อวานเข้าไป3ตัว เหลือไหมวันนี้ มีตัวหนึ่งครับ เหลือตัวเดียวครับ วางเข้าไป3ตัว หมด ใหญ่กว่าคูณอยู่ครับ นี่ครับ เหลือตัวเดียวครับ นอนนิ่งเลย ได้มาตัวหนึ่งครับ งามอยู่ ไปต่อครับ ฝนไม่ตกปลาไหลไม่ขึ้นครับ น้ำมันตื้นน้ำมันลงเยอะ โอ้ ตัวไม่โตครับเท่ามาคูณเนี่ย นี่ครับ หลายตัวไม่โตครับเท่าหมากคูณนี่ โดนกล้อง เท่าหมากคูณครับ ไปต่อครับ โอ้วันนี้ได้ปลาไหลเยอะกว่าเมื่อวานแต่ตัวเล็กลงครับ ตัวเล็กกว่าเยอะเลย มีทุกหลังครับ หลังนี้ก็2ตัว ตัวเล็กครับ มันจะตัวใหญ่มันหมดละ ไปต่อแล้วครับ ต่อเลยครับต่อเลย หลังสุดท้ายแล้ว อย่างนี้ไม่น่ามีครับ มีครับ เอามาคูณอยู่ ตรงกระบุกครับ ครับ เห็นไม่น้อยเนาะไม่เห็นหรอก นะครับ เข้ามาคูณอยู่ครับ แมงตัวเต่าเข้าไปตัวหนึ่ง ได้มาอีกตัวครับ ครับ หลายตัวเยอะมากครับ โอ้ อย่างเยอะเลยครับแต่มันตัวเล็กครับ ดูดิครับ เกิน10แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวไปสรุปที่บ้านครับ ครับ มาสรุปผลงานวันนี้กัน ปลาไหลตัวไม่โตครับ ตัวเล็กเอา ไปปล่อยลงบ่อหมดแล้วครับ 5-6 ตัว จริงมันได้มา10 กว่าตัวแล้วครับ มันจะเหลือกี่ตัวเนี่ย ก็น่าจะเหลือถึง 10อยู่ครับเนี่ย ตัวไม่ค่อยโตครับ มี ใหญ่ๆอยู่ 2-3 ตัวเอง ก็มีใหญ่ๆอยู่ครับแต่ว่ามัน ก็โอเคอยู่ครับ เหยื่อวันที่2ครับ ก็ได้มา10 กว่าตัวแล้วครับแต่ว่ามัน ตัวเล็กมันเยอะ ปล่อยไป5-6 ตัวครับ ปล่อยลงบ่อไปเลย ครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ วันนี้เป็นเหยื่อวันที่2ครับ เหยื่อ หอยเชอรี่ แล้วก็ไข่ไก่ น้ำปูแล้วก็ มีไส้เดือนผสมด้วยครับ สังเกตว่าวันที่2นี่มันจะเข้าตัวเล็กกว่าเพราะไส้เดือนมันเน่าแล้ว เหยื่อไส้เดือนในวันแรกนี่ใส่ผสมไส้เดือนไปด้วยนี่วันแรกนี่มันจะเข้าตัวใหญ่ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามให้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ